สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้แก้วตาอยู่ที่คิวรถบขสแขวงหลวงน้ำทานะ แก้วตากำลังจะไปเมืองไซแขวงอุดมไซ เพื่อนมาส่ง เพื่อนกำลังไปถามหาราคาตั๋ว <coughs> โอ้ยเป็นหวัด <coughs> โอ้ยฝุ่นเยอะมากค่ะ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่จะแบกเป้ไปอ่าแขวงอุดมไซ มีบ่รอบจะโมงเก้าโมงบ่เท่าไหร่
เก้าโมงบ่ แสนสี่
อ่ะอ่ะค่าตั๋วหนึ่งหนึ่งแสนสี่หมื่นกีบก็ประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยนะ มีไปบ่อแก้วด้วย จากนี้ไปบ่อแก้ว อ่า เกือบสองร้อยโลค่ะ โอ้ยเป็นหวัด เป็นรถตู้หรือว่าจังไหนเนี่ย
ดูคันนั้น
คันนี้บ่
บอกคันทัดไป
นี่บ่ อันคันหลังคาเขียวๆนะบ่
แม่
โอ้อีก อีกครึ่งชั่วโมงรถออก เราลาขอบใจเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าโอเค
อ่าคิวเดินทางไป
โอเค
ยังไม่น่าเจอกัน
<laughs> บอกไปเปิดห้าน <laughs> เพื่อนก็ตาเป็นช่างภาพค่ะทุกคน เป็นร้านถ่ายรูปนะ ระหว่างนี้แก้วตาอยากรู้ว่าบขสที่หลวงน้ำทานั้นเขาไปที่ไหนบ้างนะ เผื่อครั้งหน้าเราจะได้มีแนวทางในการเที่ยว ช่องนี้หลวงน้ำทาหนองเขียว อันนี้หลวงน้ำทาหลวงพระบาง นี่นะ หลวงน้ำทาหลวงพระบาง อ๋อ แล้วก็ แล้วก็เอ่อหลวงน้ำทาเชียงรุ้ง โอ้ไปจีนเลยเหรอ เนี่ย เชียงรุ้ง ป้ายมันไกลๆนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวแก้วตาจะพยายามอ่านนะ หลวงน้ำทาเชียงของ หลวงน้ำทาเมืองห้าหรือเปล่า เมืองห้าเมืองท่าของจีน อันนี้เป็นหลวงน้ำทาหลวงพระบาง รถมินิบัสนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน เป็นหวัดอะทุกคน อะไรเนี่ย ข่าวดีอะไรเอ่ย ข่าวดีข่าวใหม่ ขี้เกียจอ่าน <laughs> แกตาซื้อตั๋วหนึ่งแสนสี่สิบพันกีบนะ ห้องขายปี้ผู้โดยสาร นี่ไง อุ้ยเดี๋ยวแก้วตาถ่ายรูปไว้ก่อนนะ ถ่ายรูปไว้ก่อน โอเค นี่นะทุกคน หลวงน้ำทาเดียนเบียนฟู อ๋อ หลวงน้ำทาไป ไปเวียดนาม อ๋อ เนี่ย เวลารถออกนะ ระยะทาง สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร แล้วก็อะไรอีก หลวงน้ำทาเชียงรุ้ง แปดโมง สองร้อย สองร้อยหกสิบ กิโล หลวงน้ำทาเมืองล่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโล อุ้ยนี่ทุกคนเยอะอยู่นะ แก้วตาไปเมืองนี้นะ อุดมไซ รอบที่ อ่า เก้าโมงครึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หลวงน้ำทาบ่อแก้ว หลวงน้ำทาพงสาลี หลวงน้ำทาหนองเขียว หลวงน้ำทาต้นผึ้ง หลวงน้ำทานครหลวงเวียงจันทน์ โห เจ็ดร้อยโลเลย <laughs> แก้วตาเดินทางมาเจ็ดร้อยโล จากนครหลวงเวียงจันทน์ หลวงน้ำทาหลวงพระบาง หลวงน้ำทาซำเหนือหัวพัน หลวงน้ำทาเชียงของ เว้ยทุกคน เดี๋ยวแก้วตาจะถ่ายแบบชัดๆให้ดูนะ นี่นะ โอเค ประมาณนี้ <laughs> แคปเอาเด้อ แคปเอา แคปเอา ก็จะมีร้านขายขนมขนมนะ เยอะมาก น่าจะเป็นแบบขนมพวกของฝาก อย่างแบบว่าเรากลับบ้านต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ ซื้อขนมของฝากไปฝากทางบ้าน ร้านเฝอร้อนๆ แก้วตาคงไม่กินนะ เพราะว่ารถมันจะออกแล้ว คงจะซื้อแค่น้ำกับขนม เล็กๆน้อยๆ โอ้ยเป็นหวัด <laughs> นี่ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย คิดไม่ออกว่าจะกินอะไร เพราะว่าแก้วตาต้องใช้เวลาในการเดินทางเกือบห้าชั่วโมงเลยนะ เห็นเพื่อนบอกว่าประมาณเนี้ย ร้อยยี่สิบกิโล แต่ว่าประมาณห้าชั่วโมงในการเดินทางอ่ะ แก้วตาไม่อยากกินน้ำเยอะกลัวปวดฉี่ด้วย แต่ว่าจะซื้อแค่นมแล้วก็พวกขนมปังกินนะ นี่เป็นครั้งแรกนะที่แก้วตามาไกลขนาดนี้ทุกคน คือในใจอะอยากไปไกลกว่านี้และอยากไปให้นานกว่านี้นะ แต่งบเรามีจำกัดนะ <laughs> แก้วตาจะขึ้นรถคันนี้ไปนะทุกคน ดูสภาพรถนะ จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ระยะทาง อ๋อ เดี๋ยวถ่ายรูปรถไว้ก่อน อันนี้คืออะไรวะ แก้วแดนเหนือ บ่อแก้วหลวงน้ำทา อ๋อ ทางขึ้นทางนี้นะ ถ่ายรูปรถแป๊บหนึ่งนะ โอเค
ใช่
อุดมไซ
ใช่
ซื้อปีแล้ว
สิบปีแล้ว
แมนแมน
เอาเอาเอาเลขเอาเลขขึ้นราคาได้บ่
เฮา เฮาเฮาเฮาบ่ขึ้นได้บ่คนหลายบ่มันของสำคัญ
เออมีมีมีเนี่ยแป๊บอ่ะ
มีมี
อ่าอยากคนหลายที่
ยังคนหลายบ่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาของของของที่มันเป็นตะแตกออกก่อนซะ
เออ
มันมี iPad ข้างในโน้ตบุ๊กข้างใน
อ๋อจะได้
เดี๋ยวค่อยเอาออกจากกระเป๋าก่อน
เออเออเออเอาเอาเอามาใส่เอามาใส่ตรงนี้เนี่ย
อ่าอ่า แม่แม่เดี๋ยวมาใส่กระเป๋าน้อยไว้
เออเออเออใส่ตรงนี้อืม
มีบอมีคนนั่งหรือว่าข้างหน้า
มีแล้วมีผู้เฒ่าโจ้มแล้ว
โอ้ย มีผู้เฒ่าจองเลยอยากได้แบบบอลวิวดีๆเออเดี๋ยวค่อยขึ้นไปจองเดี๋ยวเอาของออกก่อน เดี๋ยวแก้วตาเอา iPad ออกจากกระเป๋าก่อน เพราะว่าเขาต้องเอาของของเราขึ้นหลังคานะ กะแล้วต้องเอาขึ้น เพราะว่า รถมันลงหลุมมันโยกมันอะไรด้วยแล้วกลัวแบบของแตกอะไรประมาณนี้แล้วกลัวว่าอากาศร้อนแล้วแบตเตอรี่ มันจะร้อนไปด้วยไง ที่แก้วตาไม่เอากล้องตัวใหญ่มาก็เพราะว่าบางทีการเดินทางของเรามันไม่ค่อยสะดวกด้วย กลัวพังแล้วไม่คุ้ม <laughs> รื้อกระเป๋าแป๊บหนึ่งนะ แล้วล่ะลุง นักอยู่เด้เมื่อคืนได้อยู่บ่ นักเด้อ <laughs> โอ้โหกระเป๋าแก้วตาใหญ่กว่ากว่าลุงเขาอีกนะ อ่ะดู ดูว่าพี่เขาจะทำยังไง ลุงเขาจะทำยังไง อ๋อ อ่า เปิดประสบการณ์ใหม่ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง โอเค อย่าให้ตกเด้อ
มีเอกสารเนาะ
<laughs> เพราะว่าเห็นข่าวกระเป๋านักท่องเที่ยวตกบ่อย เอ้เราก็กลัว <laughs> แต่ว่าพวกเอกสารสำคัญอะไรก็ตาจะแยกไว้ในกระเป๋าพวกนี้นะ เดี๋ยวก็ตา จองตั๋วที่นั่งก่อน ขึ้นรถก่อน เอาตรงไหนดีวะ จองที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้ก็คือไปซื้อ ซื้อนมก่อน ซื้อนมซื้อน้ำก่อนนะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวการเดินทางของแก้วตานะคะ ทุกคน ปลายทางนี่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะสวยหรืออะไร ยังไม่ได้หาข้อมูลเลย อากาศแบบเย็นมากเลยนะ แก้วตาแทบไม่อยากตื่นเลยเมื่อเช้า แต่ก็ต้องได้ตื่น เพราะว่าอยู่เชียงขวาง เอ้ยไม่ใช่ เพราะว่าอยู่หลวงน้ำทาได้สี่คืนแล้ว แก้วตาก็แทบจะไม่ได้ไปไหน เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็เหนื่อยด้วย ตัดคงตัดคลิป ทำงงทำงาน พักผ่อนบ้าง เป็นบางครั้ง ก็เลยถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆให้ดูแค่แบบพอหอมปากหอมคอ <laughs> อันที่จริงอยากถ่ายเยอะอยู่แต่ว่า เอ่อ มันมันร้อนด้วยแหละ เราไม่ได้วางแผนมา มาเที่ยว เราไม่ได้หาข้อมูลเที่ยวไว้ล่วงหน้า ก็คือไปได้เท่าที่เราไปได้ กินอะไรดีวะ กินนมดีกว่า แลคตาซอย น้ำดื่มแก้วตามีแล้ว อ๋อ อันนี้ขายได้ไหนสาว
อันนี้อ่ะสิบห้าพัน
สิบห้าพัน ราคาเอาเรื่องอย่างนี้นะทุกคน สิบห้าพันกีบเนี่ย <laughs> ขนมปัง มีแต่แบบแพ็คใหญ่ๆ เราจะกินยังไง กินยังไงหมด อ๋อ โอเค สิบห้าพันกีบ
โอเคขอบใจ
ซื้อแลคตาซอย ขนมมันมีแต่แบบเป็นแพ็คใหญ่ทุกคน เขาไม่ได้ขายแยกชิ้นนะ <laughs> มันกินไม่หมดไง <laughs> มันจะเหลือ เดี๋ยวเดินดูตรงนี้ว่ามีลูกชิ้นหรืออะไรขายไหม ส่วนมากมีแต่พวกปิ้งไก่ปิ้งปลา ไม่มีพวกลูกชิ้นหรืออะไรเลย แล้วก็มีแต่เฝอทีเนี้ย เราก็ไม่เคยกินซะด้วย มีข้าวเหนียวด้วยนะ ร้านนี้มีไข่ด้วย ใช่ไข่ปิ้งไหม ดูก่อน โอ้โห อากาศเย็นมาก มีขายส้มตำ โอ้โห ไข่ ไข่ปิ้งแบบน่ากลัวมากทุกคน อย่าว่าอย่างนี้เถอะ <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะทุกคนไม่กล้ากินเลย ไม่เป็นไร กินนมนี่แหละ ค่อยไปกินข้าวอยู่ที่ อ่าอุดมไซ เห็นเขากินต้มมาม่านะ น่าจะมีน้ำร้อนให้เรา หรือเปล่า มีมีเป็นถ้วยบ่ มีอ่าต้มหมี่แบบเป็นถ้วยบ่ ต้มหมี่ก็คือมาม่า มีมีน้ำร้อนอยู่บ่ สาว มีน้ำร้อนอยู่บ่ มีอยู่ คือเราเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ทุกคน ไม่ใช่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าเราพูดอะไรเช่นกัน เอาตัวนี้แหละ เอา เจ้าของร้านใช่ไหม ใส่น้ำร้อน โอเค เดี๋ยว รอรอต้มมาม่าก่อนทุกคน สดร้อนๆตอนเช้านะ เพราะว่า มีอาหารอยู่แต่ว่ามันเป็นอาหารที่เราไม่เคยกินก็เลยไม่กล้ากินกลัวท้องเสียด้วย <laughs> แล้วเราไม่ค่อยกินอะไรแปลกๆนะ กินได้แต่ทอดไข่ไข่ทอดแล้วก็ ต้มมาม่านะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ยังไม่แห้งเลยยังไม่ได้รัดผมเลย เหลือเงินเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่สาว ชาวพันกีบ ต้มมาม่าชาวพันกีบ ขอบใจเด้อ สดร้อนๆ มีเด็กด้วยที่รถ นั่งรถคันนี้ไปนะคะ ประมาณเกือบห้าชั่วโมงนะทุกคน สู้ๆ ที่แรกว่าจะนั่งหน้าแต่ว่านั่งหน้ามีคนจองแล้ว <laughs> เลยอด ก็เลยได้นั่งหลังเลย ชาวเวียดนามขายของเก่งมากทุกคน <laughs> หมายถึงแบบว่า เขาจะบอกว่าไม่มีตังทอน แล้วเขาก็จะยัดเยียดให้เราเอาแบบสองถุงไหมสามถุงไหมจะได้ไม่ต้องทอนอะไรประมาณนี้ <laughs> โอ้โหเลิศมาก กลยุทธ์ทางการตลาดของเขา อืม กินร้อนๆ คุณลุงอยู่ คุณลุงอยู่อุดมไซแวะมาทักทาย <laughs> คุณลุงเดินทางตลอดบ่
ฮะ
เดินทางตลอดบ่
วันเดือน
โอ
ไปไป้เที่ยวจีนกลับมา
อ๋อไปเที่ยวจีน
ก็
โอ้เก่งแท้ไปผู้เดียวบ่
ไปสองคน
ไปสองคนเนาะ
ถ้าไม่เท่าไม่เท่ากลับไปบ่อแก้ว
อ๋อ แยกทางกันไป
แยกทางคนละทาง
อ๋อนี่ อ่า อุดมไส้กับเมืองไส้นี่อันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
อันเดียวกันเนาะอ๋อ
เออ
ย่านว่าลงบ่ถึงหม่อง <laughs> <laughs> ยังว่ามีหมองพักอยู่ ว่าอยากไปวัดวัดอย่างนะ วัดสิงห์คำ
เออเออวัดวัดพระเจ้าเชียงคำ
เออเอออยากไป
วัดเมืองหลาวัดเมืองหลา
แม่นบ่
แม่น
เพิ่นว่าซักซิดแฮง
เออศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เอาได้ อาสัจจะอธิษฐานเอาอะไรก็ได้อย่างนั้น
โอ้ก็เลยแบบอยากไปเบิ้งเป็นจังไดฮะนะ
สัจจะเอาแฟนงามๆเด้อก็ได้แฟนงามเด้อ
ว่าอยากได้อยู่ตอนนี้ยังไปผู้เดียวอยู่ตอนนี้ยังโสดอยู่
ไปผู้เดียววะ
แม่น
โอ้ผมมีแฟนไป
บ่มีแฟนบ่มีครู
อ๋อธรรมดาผมมีคู่
โอ้อันนี้สงสัยว่าธรรมดา แม่นคุณลุงมาแต่ไปเที่ยวประเทศจีน หนาวบ่ลุงประเทศจีน
หนาวแต่หนาวะ
หนาวเหรอ
หนาว
ไปจักมือ
ไปได้อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ได้การขนาดอาทิตย์หนึ่ง
ออกมาแต่สองมื้อนี่แล้ว
โอ้
มานอนอยู่อันนั้นเมืองสิงห์
นอนเมืองสิงห์เมื่อวานนี้ไปอยู่เมืองสิงห์หนูนะ
อันนี้เมืองสิงห์ออกมาเมืองสิงห์มานอนนี่
โอ้แสดงว่าลุงมาไปทางเมืองสิงห์บ่
เออ
หรือว่าไปทางไปทางบ่อเต็น
ไปทางอาณาเมืองสิงห์
เมืองสิงห์เมื่อวานนี้ลูกขับมอไซค์จากหลวงน้ำท่าไปเมืองสิงห์ไปกลับสี่ชั่วโมงนะมอไซค์
ไปทางคือเขาเมืองสิงห์ออกไป
อ๋อไปเมืองจีน
ไปทางพีก็ได้
บ่เต็นบ่
บ่เต็น
อ๋อรถไฟบ่เต็น
บ่เต็น
อ๋อยังบ่เคยไปจีนจักเทื่อบอกภาษาจีนบ่เป็น
โอ้ภาษาจีนบ่เป็น
แม่นแต่เมื่อวานนี่ไปเมืองสิงห์เมื่อวานนี้ อ่าไปเอียงนะไปพระธาตุเมืองสิงห์แล้วก็ไป ไปพิพิธภัณฑ์ อ่าเอียงนะบ้านบ้านเจ้ามหาชีวิตตะกี้นะ เออไปเบิ่งแต่ว่าเพิ่นปิด
บ้านนานาเขาคือบ้านพระยาเชกองบ้านเก่า
แม่แม่นบ้านพญาเซกอง แต่ว่าเพิ่นปิดบ่ให้เขาส้มก็เลยแบบเสียดายให้
แม่
เสียดาย
สมัยเก่า ระบอบเก่าระบบเก่า
แมนแมนแมนอยากเห็นบ้านเฮือนเพิ่น งามงาม
เพิ่นเพิ่นกับผมมาคนเท่ เป็นมันละดกเบิง
แมนแมนเอาไว้ให้ลูกรุ่นหลานเบิ่ง
พวกเราเคยเห็น
เคยเห็นบ่
พวกเราตะกี้อยู่เมืองสิงห์แล้ว
อ๋อติ โอ้เมืองสิงห์
อยู่เมืองสิงห์เคยเห็นสิงห์ตาเพิ่นโล
โอ้
พวกเรานั่นคนเจ๋นี่นั่นนี่คือคุณคนนี้ คือคือเพื่อนรถเนี่ย
โอ้โอ้ กะว่าหนาฝนสิไปไหม ไปวังยาเนี่ยมันแดดมันร้อน
ใช่
คุณลุงใจดีมาก เดินแบบลงมาถามเรา น่ารักน่ารัก ไปเจอกันอุดมไส้ค่ะคุณลุงเพื่อได้เห็นกันหนูก็สอกหามองพักข้างหุ่นละ อาจจะอยู่อุดมไส้สักสองคืน เพราะว่าไปหอดมันก็เริ่มสิเที่ยงสิบ่ายแล้วเนาะแต่สิพักสกอนนอนคืนหนึ่งมือต่อไปว่าสิไปวัดวัดที่หนูว่าบางยานี่แหละ
ไป ไป พระเจ้าเชียงคำเนี่ยเอาหารถไปเสนอรถนี่เขาพวกเขา
เอ่ออันเห็นเห็นเขาเจ้าบอกว่ามีมีรถจักรให้เซา
เออมีมี
มีแม่นบ่สิเซารถจักรแบบเที่ยวเล่นจังซี่นะ
เขาไปลงอยู่ที่จุฬาก็มี
แม่นบ่ อืมอยากเที่ยวแบบว่าวิถีชีวิตชาวบ้าน
แค่ผู้เดียวเนอะ มีครูมีแค่โนสองคนหนึ่งแค่โน
โอ้ยนี่แหละผู้เดียว <laughs> ไปผู้เดียวเนี่ยแหละสบายใจ
บ้านอยู่ไส
บ้านแท้ๆอยู่มุก
บ่อยู่อยู่ประเทศใดประเทศไทย
อยู่ประเทศไทย
ประเทศไทยเนาะ
โอ้มาไกลแห้งเจ็ดร้อยโลเลยนี่มา
ไกล อ่าไกลไกล
<laughs> มาได้อาทิตย์หนึ่งเลยนะมาได้เจ็ดแปดมื้อเลยนะ มื้อนี้มื้อที่แปด เขามาเวียงจันทน์เขาวังเวียง เขามาหลวงพระบาง ขึ้นมาหลวงน้ำท่า
เออ
ไปเมืองสิงห์ต่อไปสิเขาอุดมไส้
มีอันคือฝรั่งไปนำบ่
บ่มีเด้
มีแต่ร้านคนเดียวอ่ะ
ผู้เดียวเลยมาผู้เดียว
ว้าเก่งเนาะ
<laughs> เก่งนอกเพิ่นว่า <laughs> มักไปผู้เดียว
เออ
น่ะใครแต่ว่าเว้าเว้าภาษาลาวภาษาหยังได้คันว่าให้ไปจีนก็ตายเลยแล้วเว้าบ่เป็น
เออเออ ไปไปไปได้เอาไปได้มีแต่ประเทศประเทศไทย
เออ
ประเทศลาวไปประเทศพม่าก็ยังบ่ได้
แม่น บ่บ่ได้ภาษาเขาแน่อิหยังแน่เฮาย้านเฮ็ดผิดกฎระเบียบเขาแน่นะแต่ว่า
เออบ่ได้ภาษาเขา เออคิดก็ระเบียบเขาคันมีไก่พาไปเนี่ยไปบ่ได้
แม่นๆแต่ว่ามาเที่ยวลาวก็แบบ ยังได้ม่วนได้หัวยังได้เว้าคุยกันแน่
ได้ได้
สิเก้าโมงแล้วนี่เก้าโมงแล้วอันคุณพ่อนั่งข้างหน้านี่แม่นบ่
แล้วพอนั่งนั่ง
อ๋อหนูนั่งพูนข้างหลังคุณ
นั่งข้างหลังพุ่น
แม่น
เขาต่อคิวเนี่ย
เขาเจ้าจองเต็มเบิดแล้วเด้ <laughs> อ๋อสิบมื้อเอ้ยเจ็ดมื้อเนาะไปเที่ยวจีนป้าสุดยอดขนาด
เออสบายดี
อืมอืมอืม แก้วตาเดินทางมาคนเดียวไกลมากมาแบบไม่รู้อะไรนะ แต่ระหว่างทางแก้วตาเจอแต่ผู้คนที่เป็นมิตรแล้วก็ใจดีมาก มันทำให้การเดินทางของเราอ่ะมันมันสนุกอะ <laughs> เอาจริงๆนะ แก้วตาไม่ได้คาดหวังว่าสถานที่ท่องเที่ยวข้างหน้าหรือว่าปลายทางอะไรต้องสวยต้องอะไรนะอย่างที่แก้วตาไปอ่า บ้านพญาเซกองหรือว่าอ่า บ้านเจ้าเมืองเจ้ามหาชีวิตอ่าเมืองสิงห์สมัยอดีตก็ไปดูแต่ว่าเขาเขาไม่เปิดให้เข้าชมแต่ว่าเราเห็นแค่ข้างนอกเราก็แบบพยายามศึกษาประวัติศาสตร์ของเขา อะไรก็ได้ทุกคนพนักงานนั่งเล่นไพ่กันนะ อ่ะเดี๋ยวเดินขึ้นรถก่อนกินอิ่มแล้วนะกินนมกับเอ่อ ต้มมาม่า อืม อันนี้คือกระเป๋าแก้วตานะทุกคน อืม หลวงน้ำทาอุดมไซ คนเต็มรถเลยทีเนี้ย มาคนเดียวด้วย คุณลุงแกบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามาคนเดียวนะ แก้วตายังไม่ขึ้นรถดีกว่าเพราะว่า เอ่อ มันค่อนข้างเสียงดัง เฮ้ยแต่ว่ามีคนมานั่งทับที่แก้วตานะ เอ่อข่อยจองบนนี่
อ่าไม่ได้
โอเค
พี่ทางหลังยืนให้ได้นะ
กำหนดการรถออก เก้าโมง แต่ตอนนี้ เก้าโมงสามสิบเจ็ด แล้วรถยังไม่ออกนะคะ ดีเลย์ไปเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว สภาพ <laughs> น่าจะออกสิบโมงอะ อากาศแบบหนาวมาก ใส่เสื้อแขนยาวแล้ว สองตัว ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเกือบจะสี่สิบนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวก็ตาจับเวลานะ ว่าไปถึงอุดมไซอ่ะ ใช้เวลา กี่นาที กี่ชั่วโมง ระยะทางเท่าไหร่ โอเค นั่งติดหน้าต่างนะ
ได้เงินได้ค่าเงินนิดหน่อยว่าจะเอาสักนี่ขึ้นรถเลยเอาสัก